โครงการพัฒนาองค์กรต้นแบบในการส่งเสริมระบบคุณวุฒิวิชาชีพ จึงเกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เกิดหน่วยงานที่เป็น Training Provider ได้มีการนำระบบมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดทำหลักสูตรตามมาตรฐานอาชีพ เพื่อพัฒนาบุคลากรในแต่ละกลุ่มเป้าหมาย และนำระบบการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ มาใช้ประเมินความสามารถหลังฝึกอบรมอีกด้วย สถาบันเสริมสร้างขีดความสามารถมนุษย์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานให้บริการด้านการฝึกอบรม ได้ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ดำเนินโครงการพัฒนาองค์กรต้นแบบในการส่งเสริมระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อทำการทดลองการฝึกอบรมในหลักสูตรตามมาตรฐานอาชีพ และจัดการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ ให้กับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน ผลการศึกษาโครงการองค์กรต้นแบบในรูปแบบของหน่วยงานให้บริการด้านการฝึกอบรมหรือ Training Provider หนึ่ง การจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมแบบเต็มหลักสูตร สามารถนำไปใช้จัดฝึกอบรมแบบเก็บสะสมรายสมรรถนะ โดยไม่จำเป็นต้องจัดเป็นหลักสูตรระยะยาว ทำให้สะดวกต่อผู้เข้ารับการอบรม และเข้ารับการประเมิน จะทำให้มีผู้สนใจเข้าสู่ระบบคุณวุฒิวิชาชีพมากขึ้น สอง การจัดประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ ด้วยเครื่องมือประเมินที่สามารถจัดทำขึ้นใหม่จากผู้เชี่ยวชาญในอาชีพ เป็นไปตามสมรรถนะที่กำหนดในมาตรฐานอาชีพ มีความทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลง ดำเนินการในชั้นความลับ และเป็นไปตามกระบวนการของการดำเนินงานขององค์กรที่มีหน้าที่รับรองที่มีความน่าเชื่อถือ สาม สัดส่วนของผู้ผ่านการประเมินที่ได้รับการฝึกอบรม สูงกว่าการเข้ารับการประเมินโดยไม่ได้รับการทบทวนหรือเพิ่มพูนความรู้ เมื่อเทียบกับการจัดประเมินภายใต้ระบบขององค์กรที่มีหน้าที่รับรองเพียงแบบเดียว สี่ เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจในอาชีพต่างๆ เข้าสู่ระบบคุณวุฒิวิชาชีพมากยิ่งขึ้น หน่วยงานให้บริการด้านการฝึกอบรม หรือ Training Provider หากมีความประสงค์ให้หน่วยงานของตนเองร่วมเป็นหน่วยงานส่งเสริมระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งสามารถให้บริการกลุ่มเป้าหมายได้อย่างครบวงจร ทั้งในด้านการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้ และการประเมินเพื่อวัดระดับความสามารถตามมาตรฐานอาชีพ หรือมาตรฐานสมรรถนะ ที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนได้จัดทำไว้แล้ว โดยปัจจุบันมีมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพทั้งหมด ห้าสิบสอง สาขาวิชาชีพ หน่วยงานให้บริการด้านการฝึกอบรม สามารถให้สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน รับรองหลักสูตรการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามองค์ประกอบสมรรถนะที่กำหนดไว้ในมาตรฐานอาชีพ โดยยื่นคำขอต่อสถาบันได้ในวันเวลาราชการ หรือผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสถาบัน พร้อมด้วยรายละเอียดหลักสูตรซึ่งอย่างน้อยต้องประกอบด้วย หนึ่ง ชื่อหลักสูตร สอง ระยะเวลาการจัดการเรียนการสอน สาม คุณสมบัติของผู้เรียน สี่ หัวข้อวิชาการจัดการเรียนการสอน ห้า เนื้อหาวิชา หก เกณฑ์การวัดผลและเกณฑ์สำเร็จการศึกษา แล้วมาร่วมเป็นองค์กรส่งเสริมระบบคุณวุฒิวิชาชีพไปด้วยกัน เพื่อให้ประเทศไทยมีกำลังแรงงานที่มีความสามารถ มีศักยภาพและแข่งขันได้